ยากมากในการที่จะ ลงน้ำหนัก
ใช่พี่
กินกินสองมื้อกับหนึ่งมื้อนี่ต่างกันมากกินมื้อเดียวนี่แทบจะแบบว่า แล้วยิ่งถ้าเลือกกินเวลาที่แบบว่า ฮัลโหลครับ ถูกแดกทุกใบนะครับไม่ต้องห่วงอืม
กินดึก
เป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นใน มาแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ไงไม่ได้หยุดคุยเลย
<laughs>
อืม
กองสลากมามอบรางวัล ถึงบ้าน
สาธุงวดหน้า งวดหน้าวันที่สิบหกก็คือ ไม่ต้องตื่นเต้นนะพวกอ่ากองสลากออนไลน์จะบุกมาที่บ้านเรา
อ่า อ่า
แล้วก็มามอบเงินเป็นปึกปึก
อ่า
ปึกใหญ่ก็คิดว่าต้องต้องปึกใหญ่มากนะ
ต้องบึกใหญ่มาก
สิบหก
บึกใหญ่นี่คือใบแจ้งหนี้หรือเปล่า
วันที่สิบหก ไม่ไม่ไม่แบบเงินเป็นก้อนแบบ
อ๋อเงินเป็นก้อนนะฮะ
แบบเก้าสิบล้านอะไรเงี้ย
อ่า
ในเดือนวันที่สิบหกเนี้ยก็
พี่ก็หวังสูงเหมือนกันนะ
ก็ ก็เอาก็ซื้อแต่อย่างนั้นนะซื้อซื้อเยอะ
อ่า
เวลาซื้อลอตเตอรี่แล้วคือแบบ บอกว่าผมเนี่ยคิดทุกทุกงวดนะว่าผมจะไม่ซื้อ ผมจะซื้อแค่ห้าใบพอแต่ด้วยจักรยานไฟบังคับหลายๆคันที่
อ่า จักรยานไฟบังคับ
จักรยานที่เป็นไฟบังคับหลายๆคันนะ มาทีก็ต้องเด็ดเด็ด เด็ดเรียกว่าเด็ดแล้วกัน
อ่าเขาจักรยานไฟบังคับโอเคเข้าใจละ
จักรยานไฟบังคับมานะ ปั่นมา แม่มันก็อดใจไม่ไหวนะเออ
อ่าก็สักใบนะสักใบสักนิดสักหน่อย
มัน มันไม่ใบส่วนใหญ่มันเป็นชุดก็คือไม่เคยจะถูกเลยนะครับผมเออ
ก็เป็นชุดก็รวมกันในซองเดียวก็เป็นใบเดียวแล้วพี่
อืม อืม
ใบเดียวแต่หลายครั้ง
ใช่ เฮ้ย ก็พูดถึงว่าถ้าคุณแบบไอ้นี่นะถ้าแบบว่าใครที่ตัดใจเรื่องนี้ได้นะคุณต้องมาซื้อพวกอ่าของพวกธนาคารบางธนาคารที่เขามีสลากให้ซื้อเงินมันก็จะอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็
อ่า อ๋อที่เขาเรียกว่าสลากออมทรัพย์ไหมพี่
ออมสินออมสิน
อ๋อออมสิน
พวกจริงๆเนี่ยพวกพวกพวกออมสินเนี่ยก็คือแบบผมไม่ได้แบบพูดถึงโปรโมทอยู่แล้วพูดถึงว่าการที่ว่าถ้าใครแบบว่า
อ่า
ซื้อเยอะนะคุณแล้วไม่ได้ถูกบ่อยอะไรคุณไปซื้อซื้อซื้อแบบนั้นเก็บไว้วันหนึ่งมันยังถอน
อ่า
เงินมีเงินเก็บอยู่จริงๆออมสินนี่คือแม่ผมฝากตั้งแต่ผมเด็กๆเลยนะ ตอนผมตัวเล็กๆเนี่ยคือหลักหลักหลักขวบอ่ะ
อ่า
ก็คือจะแบบว่าเก็บเงินได้เท่าไหร่ก็จะไป ไปไปฝากไอ้ของธนาคารแล้วก็อดใจไม่ไหวก็เอาออกมาตลอด
อ่าใช่ตอนเด็กแม่ผมก็เคยบอกว่าเคยซื้อสลากมาให้
อืม
แล้วตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
เพราะมันยังไงก็ไม่ถูกอยู่ดี <laughs> ดวงให้ตายก็ไม่ถูกบอก Live อยู่ด้วยนะ
ไล่ไล่ไล่อยู่ไล่อยู่
ครับผมได้
เอาพี่แซมสวัสดีครับ
เอามาเดี๋ยว
นึกว่าเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ อืม อื
อืม
ม ได้ว่ะอย่าชวนกันกินอะไรอีกนะวันนี้
อ่ะไม่ไม่ชวนอยู่แล้วพี่
ได้ว่ะอืม
พี่จะชวนผมกินหรือเปล่า
อืมก็คือต้องบอกว่า
แต่ช่วงนี้พี่แบกทุเรียนไปแอบกินคนเดียวเลยนะ
ผมเนี่ยเนี่ยผมพูดแบบตรงๆนะถ้าสมมติว่า ไม่มีทุเรียนแสนอร่อยมานะ
ครับ
ป่าเนี้ย ผมน้ำหนักตักแตะหกสิบแล้ว
อ่าก็คือ firm แล้ว slim แล้ว
ไอ้ที่บอกไม่กินข้าวคือไม่กินข้าวแต่กินทุเรียน
อ่าแต่กินผลไม้
<laughs> คือกินจนไม่ไหวแล้ว
อ่าฮะ
คือง่ายๆอ่ะถ้าเราพูดแบบหยาบคายกับน้องๆนะไอ้ออฟกับผม
อ่า
เรียกว่ามึงด้วยเราอยู่ในโซนตะกะ
อ่า อ่าใช่พวกสวาปาม
อ่ะ พวกสวาปามแดกกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า
อ่า กินเหมือนผีอยู่ข้างในบ้านผมเรียก
คือคือกินแบบ ไม่เงยคือคือกินอ่ะพวกเราเป็นพวกแบบกิน กินสุดๆเลยแต่ว่าคิดดูว่า <laughs> กินไม่ลง <laughs> ตอนเนี้ยไม่ไหวเห็นทุเรียนแล้วแบบโอ้โห
กลัว
ถ้าใครทำคลิปตลกตลกก็คือวิ่งหนีอ่ะ
คือ อ่า
<laughs> เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าต้องบอกว่าเดือนนี้จริงๆนี่คือแบบ
ก็คือกลัวทุเรียนแล้วตอนนี้
กินจนไม่รู้จะกินยังไงนะครับบางวันก็เป็นทุเรียนที่แบบ อร่อยมาก
อ่า
เกรดเนี่ยผมรู้เลยว่าแบบ คุณไม่ควรซื้อมาเพราะว่ามันแพงแน่นอน
อ่า
จริงๆอะผมจะบอกว่าคือ
ถึงว่าทำไม ถือวิ่งกินคนเดียวเลย
ใช่แล้วก็ก็คือถ้าโซนที่มามาเกรดพวกนั้นจะไม่ตกถึงใครหรอกมันจะถูกแอบอยู่ในอ่า เฮ้ย ให้อาหารงูด้วยนะวันนี้
ฮะ
เกือบลืมดีเนี่ยบอกว่าตู้ในพอตู้ในปุ๊บเอออย่าลืมให้อาหารงูด้วย
อ๋อ อ่า
วันนี้เตือนกันด้วย
ผมให้
เอออีกสองชั่วโมง เดี๋ยวมึงเอาไปไดให้มันมีความอุ่นแล้วเดี๋ยวไปให้งู อืม สวัสดีครับผมอืม
งูพี่ไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดูไม่ดูเปิดปุ๊บชกป้าบ
โอเค
อืม
กลัวเลย
ดีว่ะ เมื่อวานเนี่ย แต่เมื่อวานบวมก็คือโซเดียมเนี่ยแหละ
อ่า
ทำไมโซเดียมก็ไทรอยด์ <laughs> ยังมีสองอย่างเพราะว่าคนเรามันสวิงขึ้นวันสิบโลนั่นเป็นเจ็ดแปดโลมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ วันนี้คุณแม่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสี่ห่อ
สี่ห่อผมซัดไปหมดแล้ว
สี่ห่อ
สองห่อสองห่อ
อ๋อสองห่อ
อร่อยอร่อยมากนะแม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจากในซอยยี่สิบเจ็ดมา
อ่า
อร่อยมากอืม
ร้านไหนพี่ผมขับไปมั่งเดี๋ยว
มันมีเป็นสิบร้านเลย
เออนั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวในคูบอนยี่สิบเจ็ดมีเป็นแบบว่าหลายร้านมากเดี๋ยวนี้เอาจริงๆนะในพูดพูดในมุมมุมของผมนะถ้าแบบคนทั่วไป ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ถูกนะ
ไม่ถูกพี่
นั่งกินกันสองคนสามคนสี่ร้อยห้าร้อยเฮ้ยมันแพงมากอยู่เนี่ยเอาเอาจริงๆเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ข้าวข้างนอกเนี่ยพูดถึงพูดถึงคนคนข้างนอกที่ซื้อนะครับบางคนแบบเฮ้ยวันหนึ่งนี่
สัน
ค่าของกินนี่มันแพงมากนะอย่าง นึกภาพว่าถ้าแบบเฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้สามคนยังสี่ร้อย
ใช่พี่
ข้าวเอาจริงๆเนี่ยมันราคาเนี่ยมันคือ เข้าไปกินในห้างดีๆได้เลยนะ ราคามันไล่ๆกันด้วยนะเอาจริงๆอ่ะแล้วก็คือของของแบบบางที่มันก็ดี ดีกว่ากันอะไรเงี้ยอืมกูบ่นอะไรของกูเนี่ยพูดถึงว่าแบบเออมันมันแปลกดี
อ่า
อืม
ก็ ค่าเงินปรับไปตามช่วงเวลา
อืม
พี่เคยลองอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
คิดแล้วแล้วก็คิดถึงจุดจบไว้เลยก็เลยไม่เปิด
อ่า
อืม
แถวนี้มีร้านเย็นตาโฟอร่อยไหมครับ
มีวิ่งผ่านหน้าบ้านเราทุกวันอร่อยสุดแล้วร้านนั้นอ่ะ
โอ้มาไม่ทันนะดิร้านนั้นอ่ะ
เออไอ ในคูบอลนะครับก็จะมีอ่าร้านเย็นตาโฟอร่อยมากๆเป็นมอเตอร์ไซค์ขี่ขายทุกวันเย็นตาโฟต้มยำอร่อยมากผมเวลาสั่งก็คือจะพิเศษปลาหมึก
ใช่ใช่
ไอออฟอะไรในเวลามันสั่งให้มันก็จะพิเศษปลาหมึกไว้ก่อนแต่อย่าให้ออฟปรุงนะแดกไม่ได้เลยนะไม่อร่อยออฟเป็นคนปรุง
อ่า
ไม่อร่อยเหมือนติดหวาน
อ่ะน้องอาจจะอร่อยในของน้อง
อืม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 
อ่าแต่คนอื่นอาจจะไม่ชิน
คือคือร้านเขาอร่อยมากอยู่แล้วแล้วคุณออฟก็ชอบหวังดีปรุงให้
อ่าแล้วก็
ก็คือเป็นจากต้มยำก็เป็นต้มหวานอ่ะคือเป็นเหมือนเหมือนเหมือนซดน้ำน้ำตาลอ่ะผมชอบหวานผมยังไม่อร่อยเลยผมพูดจริงๆนะคือผมชอบหวานแต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวที่แบบเป็นรสน้ำตาลล้วนๆเนี่ยผมกินไม่เป็นแต่ว่าถ้าเป็นพวกชานมอะไรหวานเนี่ยเข้าใจอยู่ใช่เออ
อ่า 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 แล้วน้องก็จะเก็บสวยโดยการขโมยอะไรสักอย่างในถ้วยเราไป
เออใช่คือวางเผลอไม่ได้ไอไอจ๊อบเดินมาช้าหน่อยนี่คือไอ มันมันจะเขี่ยหน้ากินแล้วก็ปรับแต่งให้ดูเหมือนว่า
อ่าแต่งให้ดูเหมือนยังเป็นถ้วยใหม่
ให้ดูเหมือนยังเป็นถ้วยใหม่ก็คือไว้ใจไม่ได้
อ่า ก็เป็นงาน
<laughs> อืมออฟเป็นงานนะครับเป็นงานที่ไม่ดีนะ
งาน
<laughs> เออใช่
เป็น
เย็นตาโฟต้มยำอร่อย
ใช่มาไม่เคยทันเลย
อืมอร่อยอร่อยอร่อยจริงแล้วก็พิเศษปลาหมึกเขาเขาให้เกินราคา
ใช่เออเขาให้เกินราคามาก
ยังเป็นเป็นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ ชามใหญ่มากนะครับชามใหญ่มากคือคือต้องบอกว่าแค่แบบปกติเนี่ยก็คือกินอิ่มแล้วแต่คุณออฟสี่ก้อนตลอดผมก็ไม่รู้มัน ทำเพื่ออะไร
กินให้แบบว่ามีความสุขนะพี่
อ่าคือกินกินเยอะให้มีความสุขอืมก็
กินให้มีความสุข ก็คือมันอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริงแต่ว่าด้วยมันติดหวานในออฟอ่ะเหมือนแม่ผมก็คือ
ก็เลยซัดเยอะ
กินส้มตำเนี่ยแม่ต้องแกจะเดินพอส้มตำปุ๊บแกจะเดินไปตักน้ำตาลใส่แล้วก็เดินมานั่งกินสักพักก็จะลุกไปใหม่เติมน้ำตาลแล้วก็มานั่งกินแล้วก็ลุกไปใหม่วนอยู่อย่างเงี้ยก็คือหวานเจี๊ยบ
อ่า อ่า
อืมไม่ดีไม่ดีนะครับผมก็ เตือนคนอื่นแต่ชานมกูก็สองร้อยเหมือนกัน
อ่า
อืม นั่นแหละ
เอาอย่างน้อยพี่ก็กินแล้วพี่ก็ไปออกกำลัง
อ่ะอ่ะของผมอะยังมีการที่ว่าถึงจะดูแปลกอะไรแต่ว่าผมแบบควบคุม
อ่า
ได้หลายอย่างถ้าวันที่ต้องควบคุมผมควบคุมได้ อืม วันไหนตัดก็ตัดทิ้ง
จริงไหม อ่า
อ่ะว่า
จริงไหมพี่ที่ตอนเด็กพี่โดนโครงการรัฐบาลจับพาตัวไปตัดแต่งเซลล์ยีราฟในตัว
อืมไม่หรอกไม่จริงหรอกเพราะกูยังเตี้ยหม้อต้ออยู่ตรงเนี้ย <laughs> ไม่เงยพวกเราเป็นหนุ่มเตี้ย หนุ่มเตี้ยแห่งซอยคูบอลอืม
อย่าเรียกหนุ่มเตี้ยพี่เรียกหนุ่มตัวน้อย
ไม่ตัวน้อยหรอกครับ <laughs> ผมเอาตรงไหนมาน้อย
<laughs>
แต่ละคนเออ ก็คิดว่า ทำไม่ได้ แต่คิดไว้ก่อนว่าเหมือนจะทำได้แต่ก็ทำไม่ได้ก็คือกลางเดือนนี้จะลงให้มันหนักให้มันแตะหลักเลขห้าสิบให้ได้มันเกือบจะถึงแล้วเมื่อสองวันถ้าไม่มีทุเรียนผมพูดจริงนะ
เมื่อกี้วันนี้ว่าขับมาผมโทรหาคุณแม่
อืม
บอกนี่คุณแม่ผมจากร้อยยี่ตอนนี้เหลือร้อยแปดนะแม่บอกลงเก้าสิบเดี๋ยวให้สองหมื่น
ว้าวผมนี่คือวันนี้ผมไปซื้อ เดี๋ยว
พี่ต้องช่วยผมมาแล้ว
จริงๆอะเชื่อป่ะกูเป็นคนไม่ไม่ถ่ายรูปของอะไรพวกนี้เลยนะแต่ว่าด้วยที่ว่าแบบว่าเออ คือในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมต้องต้องต้องวนไปซื้อตลับเมตร
อ่าอีกแล้วเหรอ
ใช่ผมต้องไปซื้อมาใหม่ แล้วคือคือในในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยผมจะซื้อตลับเมตร คือซื้อซื้อตลับเมตรทีหนึ่งก็คือยี่สิบอันต่อครั้ง ผมจะซื้อตลับเมตร
อันนี้ซื้อหรือเปิดร้านครับพี่
ซื้อซื้ออย่างนี้อยู่แล้ว คือคืออาทิตย์หนึ่งเราจะวนไปซื้อซื้อตลอดซื้อ ไม่ได้ตลับเมตรอย่างเดียวด้วยรอบนี้กูกรรไกรตัดเล็บด้วย กรรไกรตัดเล็บเนี่ยผมผมเวลาไปเนี่ยผมเหมาเหมาหมดนะแต่ว่าคือไม่รู้วางตรงไหน
เดี๋ยวนะ ปกติคนเราตัดอ่ะอาทิตย์ละครั้ง
อืม
แล้ว หายหมดเลย
หายหมดเลย เป็นเป็นเป็นปกติของของโซนี่อยู่แล้ว <laughs> ก็คือวางผมก็วางไปทั่วอะไรเงี้ยแหละ
อ่า
ก็เดี๋ยวลองดูรอบนี้ก็ ก็ค่อยไปซื้อใหม่อาทิตย์หน้า <laughs> เออ แต่ว่าตลับเมตรนั่นแหละ ตลับเมตรนั่นแหละที่ว่าลองวางเสียดายของของ เอฟ ซี ให้
อ่า
เยอะมาก ก็ ผมผมบอกก่อนนะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับพี่
เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับผม โอ้อันอันอันยี่สิบบาทซื้อไม่ได้ผมซื้อส่วนใหญ่ตลับเมตรต้องเก้าสิบบาท ต้องเก้าสิบบาทถึงร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อ่า
เนื่องจากว่า
มันทนกว่า
ไม่ใช่อ่าอ่ะมันทนกว่าไออันยี่สิบบาทอ่ะมันดีไหมสำหรับซื้อมาวางวางกระจายดี แต่ว่าคือพอจะใช้งานจริงบางทีมันแบบมัน
อาจจะดึงและติดขัด
มันเออมันมันมันไม่ได้แบบดีมากอะไรเงี้ยบางทีเอามาวัดเรียงกันเนี่ย มันห่างกันเป็นหลักมิลอยู่ เออ มันจะมีห่างหลักมิลอะไรเงี้ยเผื่อมันไม่ได้มอก
อ๋อ อ่าทำให้งานเราคลาดเคลื่อน
เราไม่มีงานอะไรอยู่แล้ว
อ่าเหรอ
<laughs> กูซื้อมาดึงเข้าดึงออก เพื่อความสุข
ตอนเด็กผมก็ทำนะพี่ดึงเข้าดึงออก
เอ้ยแต่รุ่นกูซื้อใหม่ๆนี่คือเอาแบบดึงแล้วไม่ไม่เข้าต้องกดปุ่มอย่างเดียว
อ่าเอาล็อกได้แบบมีล็อกได้
ไม่มีล็อกเป็นล็อก auto ดึงปุ๊บล็อกเลยแล้วก็กดปุ่มมันถึงจะกลับอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่ชอบอยู่นะครับตลับเมตร แต่บอกว่าเพื่อนๆ
เคยคิดอยากเปิดโรงงานไหม
เคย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 คิดอยากเปิดโรงงานตลับเมตร โรงงานเครื่องมือที่แบบเราใช้ประจำแล้วหาย แต่ก็คิดว่าทำไปทำเพื่ออะไรแข่งไปก็เจ๊งอยู่ดี
ไม่ใช่พี่ผมว่าพี่เปิดสุดท้ายมันก็หาย
ใช่
<laughs> ใช้ยังหายเลย
หายทั้งโรงงาน ก็คืออยากบอก เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณมากของที่ส่งมาอะไรเงี้ยแต่ต้องบอกว่า มันหายก็ต้องไม่ว่ากัน
อ่า
ผมผมอยากอยากบอก เอฟ ซี นะ ตรงนี้ตอนนี้เลยนะ คือแบบแบบไม่ไม่ว่ากันจริงๆนะ ผม ขออนุญาตแบบให้เพื่อนส่งมาแค่ เสื้อ
อ่า
ของใช้
แต่ละเม็ด
ทีมงานก็ได้ใส่แต่เครื่องดนตรีไม่ไม่ต้องส่งมาให้ผม ผมเกรงใจนะครับ
อ่า
ไม่เอานะครับ ผมเครื่องดนตรีนะเพื่อนๆขอบพระคุณมากจริงนะครับ ที่แบบน่ารักน่ารักกันแต่ว่าเครื่องดนตรีขอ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 ไม่เอา เนาะใครที่แบบคิดจะซื้อเครื่องดนตรีให้ผมอะไรเงี้ยเนื่องด้วยแบบว่า คือ เอาไปให้เด็กๆที่เขาตั้งใจเก็บตั้งใจฝึกฝนดีกว่าอะไรเงี้ยของเกงในพอแล้ว <laughs> ขอบ็อกเซอร์ บ็อกเสื้อยืดไม่ได้ขอพูดถึงว่าถ้าใครแบบว่า เจอแล้วส่งผมชอบแค่เสื้อยืด
อยากให้ อ่า
เสื้อยืดเอ้ยหมวกบานๆก็ชอบ
หมวก
วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ยนะเออเอาเอาที่แบบว่าเผื่อแบบเผื่อคนรอบตัวได้ใช้เสื้อยืดในคนรอบตัวได้ใช้จริง หรือว่า
อย่าง น้องออฟกับเสือ
เออ
เสือเป็นเมตร
ไอออฟนี่คือเลือกแต่เลือกแต่ตัวลิขสิทธิ์ไป
ชอบมาก อ่าเรียกว่าตาถึง
เออ เอฟ ซี ก็ต้องไม่โกรธด้วยเพราะว่าแบบน้องๆไปใส่น่ารักดี
อ่า
เสื้อยืดกางเกงกางเกงขาสั้นชอบ อันนี้คือยอมรับสารภาพว่าชอบ
อ่า
เวลาของที่เพื่อนๆส่งมาคือได้ใช้ชอบพวกเนี้ย ของกินก็ต้องขออภัยเวลาเพื่อนๆส่งมาบางทีก็ต้องมีการแจกจ่ายพูดแบบตรงๆนะ
เพราะว่ากินไม่ทัน
ไม่ใช่กินไม่ทันกินคนเดียว <laughs> เดี๋ยวมันแบบเนื่องเนื่องด้วยแบบว่ามันมันไม่ได้อะเราแบบก็คือของกินมา
อาจจะมีบางช่วงที่ต้องอร่อยต้องคุมน้ำหนัก
เดี๋ยวคนอื่น ใช่หรือว่าแบบบางทีคนรอบตัวเห็นก็อยากกิน มันเป็นเรื่องปกตินะเหมือนเราเห็นของอร่อยแล้วก็อยากกินนะเราก็เอาของกินให้เพื่อนๆแบ่งบางทีก็แบกกลับกันนะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แบกกลับกันเท่าที่แบบมี
อย่างมันจะมีบางอันที่ของกินที่เพื่อนๆส่งมาแล้วพี่แน็กอาจจะไม่ได้กินว่าผมกับออฟเอาอะเอฟ
อืมคือถ้าเพื่อนๆส่งมาเนี่ยแล้วคนอื่นเห็นก่อน
ใช่
<laughs> เห็นก่อนก็คือไม่ค่อยถึงผม <laughs> แต่ดีดีใจดีใจมีของกินอะไรของอะไรเงี้ยเพราะว่ามันได้ไปเพราะว่าถ้าไปเก็บไว้ถ้าไปแบบงกเก็บไว้มันก็เสีย
ใช่ อ่า
ใช่ ทุเรียนนี่คือก็ต้องแจกจ่ายด้วย
อ่า
ส่วนอันที่มันเกรดดีๆก็ไม่ต้องห่วงอยู่ที่ผม <laughs> อยู่ในตู้เย็นไหน <laughs> อร่อยวันนี้คือวันนี้คือผมเนี่ยไปซื้อตลับเมตรผมไม่กินข้าวผมไม่อะไรนะผมก็ไปพอไป
คือเอากินตลอดเมน
ใช่กินเคี้ยวตลับเมตรไม่ชอบผมก็แบบเออนี่ละไปเจอเอ่อเอ่อเพื่อนๆที่น่ารักโอ้แบกทุเรียนมาให้กูขนาดอยู่กลางถนนยังได้ทุเรียน
อ่า
<laughs> ได้ปุ๊บกูกินตรงนั้นเลย
โอ้
ขึ้นรถปุ๊บกินเลยกินทุเรียนเลยก็กินทุเรียน
อ่า
ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมาก ดวงดี ได้ของดีๆตลอดเลยเงี้ยขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยขอให้แบบว่าได้กินได้อะไรอร่อยๆเหมือนกัน นั่นแหละก็คือฝากเพื่อนๆนะเครื่องดนตรีผมก็เก็บที่ดีที่สุดแหละที่เวลาเพื่อนๆส่งมาอันไหนที่ไม่ต้องห่วงนะที่ เอฟ ซี ส่งมาส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บ้านนี้ไม่หายแต่ว่าก็คือว่าเน้นว่า
อ่า
ไม่เอาไม่ไม่ไม่อยากได้จริงๆนะครับผมอยากได้ของใช้งานได้ <laughs> ใช้งานได้ <laughs> ใช้งานดีน้องๆไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมาใครมาก็ได้ใช้ได้ใส่นะครับดีใจมากๆขอบคุณขอขอแบบไม่ได้ขอแต่พูดถึงว่าถ้าใครแบบว่าอยากส่งอะไรนะแบบว่าส่งเสื้อยืดได้ใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ใช้ อ่าถ้าเขาอยากให้
กางเกงขาสั้นเนี่ยผมชอบมาก <laughs> สารภาพตรงนี้ว่าชอบกางเกงขาสั้นเพราะว่ามันได้ใช้จริง
อ่า
และแม่งก็หายไปไหนไม่รู้ <laughs> ได้ใช้ได้ใส่นะครับผม
แต่ผมผมชอบบ็อกเซอร์ลายหน้าพี่
อืม ใช่ <laughs> บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ลายน่ารักน่ารักมากมายนะครับได้ใส่เอาไว้ใส่เล่นเผื่อใครมาเล่นน้ำก็ได้ใช้ใส่ด้วยอะไรเงี้ยอืมได้แหละขอให้เพื่อนๆนั่นมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆอืมได้เดี๋ยวผมไปคุยงานก่อนมาทักทายกันแล้วก็จะพยายาม ยังไม่ได้ไม่ได้แบบพูดแต่พยายามแต่ก็แบบมันไม่มีเวลาที่จะมาไลฟ์จริงเหมือนมันเวลาน้อยแต่เวลาเวลาถ้าแบบพอบางคนไลฟ์มันต่างกันของเราไลฟ์เราใช้พลังเยอะบางทีตอนนี้แค่แค่เดินเคลียร์นู่นเคลียร์นี่ก็เป็นลมตายแล้ว
ไหนยาหาตลับเมตร
<laughs> อืม อืม เนี่ยลุงมาแล้วต้องไปคุย
ลงมา
<laughs> ชีวิตกู
ก็ขอให้เดือนหน้าเป็นกองสลากมา
มาไม่ได้มาขายนะเอาแบบว่าแบบแบบแบบโอ้โหแบกมาแบบในคลิปนะเห็นแล้วอยากจะได้แบบนั้นบ้างอืม
อ่า แบกมาแบบในคลิป ขอสักครั้งในชีวิต
จริงๆขอหลายๆครั้งในชีวิตเอ้ย
แต่ถ้าพี่ได้แบบนั้นพี่ก็จะเลิกทำงานเลย
อืม ให้มันได้ก่อน
<laughs> ค่อยว่ากัน
ให้มันได้ก่อนให้มันได้ก่อนค่อยว่ากัน
ให้ตัวพี่แน็กในวันนั้นเป็นคนตอบ
อืมเจอกันเพื่อนๆเดี๋ยวมามาอาแก้ข่าวให้พี่ยุ้ย เฮ้ยผมแก้แล้วผมแก้ตลอดใครพิมพ์มาอ่าช่างยุ้ยไม่ใช่คือหลายคนนึกว่าไอ้อะไรนะไอ้พ่อแม่ลูกผมไม่ได้บอกว่าเป็นช่างผม
มันยังอยู่
ผมบอกว่าเป็นพ่อแม่ลูกที่ผม
เมื่อนานมาแล้ว
คุณแม่เขาดูแลที่อยู่ตรงหน้าบ้านช่วยสีไม่ใช่ช่างยุ้ยครอบครัวช่างยุ้ยช่างดาวเออดาวนี่เป็นเหมือนเพื่อนผมอยู่กันมานานแล้วนะครับผมยังปกติดีนะครับรักกันปกติดี <laughs> ส่วนนู่นไอ้นั่นอยู่ตรงที่ช่วยสีคนละนี่กันอืม ได้เพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนเออขับรถดีๆทำนู่นทำนี่เดินทางปลอดภัยอืมนี่วันอะไรวะ
อ่า
อาทิตย์ เพราะว่าวันจันทร์แบตเตอรี่มา
อ่า
ใช่อืม
เอาจริงผมแทบจะไม่ได้ดูปฏิทินแล้วช่วงนี้
ผมก็แทบไม่ดูปฏิทินเลยแต่ว่าผมจะมาจำได้ที่เนี่ยมีคุยงานคุยงานแล้วก็จันทร์ แปดโมงมี อ่าเกี่ยวกับรถมาตอนเช้าแล้วก็ทำนู่นทำนี่
ผมจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนพี่บอกว่าเอ้ยจะสิ้นเดือนแล้ววะผมก็ฮะ
ทั้งวัน มันไวจริงก็ดูดิที่วันนั้นเพิ่งทักเองบอกนะดูนะเดี๋ยวทักปุ๊บสิ้นเดือนละสิ้นเดือนละ
ใช่ สิ้นเดือนแล้ว
ต้นเดือนแล้วเนี่ยไวจริงๆนะครับก็
อ่า นี่เพิ่งต้นเดือน
เวลาผ่านไปไวมากใครอยากทำอะไรตัดสินใจให้ดีแล้วก็ ทำ ตัดสินใจปุ๊บลอง ให้ดีปุ๊บลองทำดูเพราะว่าเวลามันหมดไปแบบไวเกินนะครับมันไวเกินไวจนแบบผมรู้สึกว่า ด้วยด้วยด้วยวัยที่เราอายุเยอะขึ้นเวลามันก็จะผ่านไปไปไวขึ้น
อ่า
มันไม่เหมือนตอนเรียนหนังสือนะกว่าจะผ่านไปแต่ละวันนี่กูใจจะขาดตายเลยนะเว้ย
ใช่พี่ผมจำได้เลยว่าตอนนั่งเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วผมมองนาฬิกาบนเพดานตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่มันจะหมดคาบ
ผม ผมเนี่ยใจตั้งแต่เดินทางไปโรงเรียนแล้วพอเข้าคาบแรกคือคิดอย่างเดียวว่า เมื่อไหร่จะคาบที่เจ็ดเมื่อไหร่จะแบบว่าสามโมงห้าโมงเย็นแต่แป๊บแล้วมันก็ถึงจะถึงเวลาห้าโมงเย็นสามโมงเย็นแล้วก็เลิกเรียนแต่กว่าจะผ่านไปเดือนเนี่ยทรมานมากๆ
เออขาดใจ
อืมแต่พอแก่มาเริ่มทำงานปุ๊บนี่คือแบบ
โห
ไวมากเวลาคือเพื่อนๆลองนึกดูว่า ปั๊บห้าปีที่แล้วอายุเท่านี้เท่านี้ไวจริง ผมตอนทำดนตรีผมนึกว่าแป๊บเดี๋ยวแป๊บแป๊บไปเปิดดูเพลงเฮ้ย ผมลงไปเก้าปีแล้วนะ แต่ละเพลงนะลงไปเก้าปีแล้วแปดปีเจ็ดปีหกปียังแบบเฮ้ยโหเวลาไวมากอืม อืมก็คือง่ายๆแก่กันหมดแล้ว
อืม ใช่
อืม <laughs> แก่กันหมดแล้ว